สวัสดีครับ อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเย่เย่แต่จะพอดีก็แค่เธอทั่วไป ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกันวัยรุ่นฉันก็เลยแค่ขอให้เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เสียงมาหน่อยแล้ว เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนดีที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะยืนยันจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันข้างหน้าฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงต้องรอกันหน่อย ชาวอุบลสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ สบายดีไหม ยังไงก็ยังจะจริงจังอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงต้องรอกันหน่อย Oh yeah ฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเผ เพลอไปมีใคร น่ารักจังเลย เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
โอ้โห เอาละค่ะนะ
กรีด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 ต่อเนื่องเร็ว ฝั่งนี้กรีดหน่อยเร็ว ตรงกลางกรีดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้กรีดหน่อยไหม น่ารักมากเลยครับผมสวัสดีครับผมเจมส์มาก็ดีใจมากเลยครับที่ได้มาห้างยงสงวนเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาวันนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า ดีใจมากครับที่ ตื่นเต้นนะครับไม่ได้มาอุบลนานมากๆแล้วนานนานมากๆครับแล้วก็ วันนี้ดีใจที่ทุกคนมาแล้วก็ ใส่ชุดคล้ายๆกันนะครับแต่งตัวใส่เสื้อเหลืองมาก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับวันนี้ก็ใครที่ วันนี้นะครับยังไม่ได้พาคุณพ่อไปทานกับข้าวหรือว่าไปทำอะไรหรือยังไม่ได้ ไหว้พ่อนะครับกับคุณพ่อเมื่อเช้าก็อย่าลืมรีบกลับไปทำนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วมีความรู้สึกที่ดีมากๆครับผม แล้วก็วันนี้ครับก็ ทางห้างนี้นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาซื้อกันเยอะๆนะมากันบ่อยๆมาทุกวันมาแค่มาซื้อขนมมาแค่มาซื้ออะไรก็มาบ่อยๆนะเพราะว่ายังไงก็ที่นี่ก็เป็นที่ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นแล้วก็อยู่กับเรามานานมากๆเลยนะครับผมสำหรับชาวอุบลนะฮะ ผมก็เคยขับรถผ่านนะครับ ขับรถผ่าน เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มีโอกาสได้มานะแต่วันนี้เราได้มาเราดีใจมากๆครับผม จริงๆแล้วก็เห็น คือเคยยังถามอยู่ว่าพี่ครับตรงนี้เป็นห้างอะไรก็ยังเคยถามอยู่อ๋อโอเค วันนี้ได้มาดีใจมากๆครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าทุกคนที่นี่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็ขโมยทุกคนก็น่ารักมากเฮียก็น่ารักมากนะครับเด็กๆทุกคนน่ารักมากจริงๆครับ วันนี้ครับ ดูบ้างดีกว่าว่ามีใครมาบ้างวันนี้ไหนดูซิ ไหนดูซิพี่เจมส์ อันนี้เด็กๆเด็กๆครับ เด็กๆครับเด็กๆครับ เด็กๆครับผมเด็กๆต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมครับเด็กๆเด็กๆอย่าอู้เรียนไม่ดีนะครับผม ฝั่งนี้มีใครมาบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมซื้อของกันเยอะๆนะครับแล้วก็ พี่เจมส์ครับ ไหนดูซิว่า ตื่นเต้นนะไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ขอน้ำขวดหนึ่งได้ไหมครับผม น้ำขวดหนึ่งก็ ยังไงก็วันนี้ผมดีใจมากครับเมื่อกี้นี้ เป็นมิ้นท์ชลิดาใช่ไหมครับผมมีใครได้ดูพี่มินบ้างหรือเปล่าดูมือหน่อยเร็ว พี่มินน่ารักไหม เคยดูละครที่ผมเล่นกับมินไหมครับเรื่องแรกของผม ชื่อเรื่องว่า คุณชายรณพี ดูจนจบเลยเปล่าครับ จบตอนจบผมพูดว่าอะไร โอ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยครับ ผมแค่บอกว่าตอนจบคุณคือผู้หญิงของผม ผมพูดแค่นี้ผมรักคุณเพียงฝันประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ รอน้ำพูดก็พูดไปเรื่อยๆนะ ผมเชื่อนะครับว่าการที่ทางห้าง ยงสงวนได้จัดงานอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาอยากจะตอบแทนทุกๆคนนะครับพอมาถึงสิ้นปีอยากจะตอบแทนทุกคนให้ มีโปรโมชั่นดีๆใช่ไหมครับมี โอกาสที่ได้มาห้างตอบแทนความรักที่เขามี ให้กับพวกคุณและที่พวกคุณมีให้กับพวกเขาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ ทุกคนมีให้กันและกันครับมันดีมากจริงๆครับ ผมก็เลยอยากจะร้องเพลงเพลงนี้ครับเพื่อที่เป็นการขอบคุณ ทุกคนนะครับที่มีความรักซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวขออนุญาตเบรกสักครู่นะคะ
เอาครับพี่ครับ
นี่แทบจะป้อนนะคะ เดี๋ยวลงไปนี่ดิฉันจะปลอดภัยใช่ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ
ปลอดภัยสิครับปลอดภัยอ่ะไปฟังกันดีกว่าเพลงนี้ขอให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆครับแล้วก็ รับรองครับ ขอบคุณที่รักกันครับผม ช่วยกันร้องได้ไหมช่วยกันร้องได้ไหมช่วยกันร้องได้ไหม ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ น่ารักมาก ฝันคงจบและสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ มีกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่เคยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ อาจจะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้ม ลงอีกใครจะรู้จักแต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ก็ไม่หวั่นกลัว เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลยขอฟังดังๆมา เอาขอบคุณที่ ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ เอาจะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด เสียงมาหน่อยแล้ว เสียงมาหน่อย ท่อนสุดท้ายนะครับช่วยกันร้องดังๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ข้างล่างคนสวยด้วยนะครับ เอาขอบคุณที่ ขอบคุณ ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ เอาเธอตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด เอาขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ครับ
โอ้ นี่ดิฉันเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วนะคะว่าลงออกไปนี่คือจะพ้นหน้าประตูหรือเปล่านะ
ครับผม
เดี๋ยว นี่สอบถามนิดนึงเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับผม
ไม่เหนื่อยเลยเพื่อมิตรรักแฟนเพลงใช่ไหมโอ้ยโดนใจแม่ยกหลายท่านเนี่ยสามเหมาเครื่องบินกันมาเลยเนี่ย
ใช่ครับผม มีทั้งหลายวัยด้วยนะครับผมคุณแม่นะครับตรงกลางนะครับผมคุณแม่
หลายวัยด้วยใช่ไหม คุณแม่ คุณแม่และมีคุณแม่ของแม่อีกทีใช่ไหม
ใช่อันนี้เด็กเด็กๆนะครับเด็กๆเด็กๆเด็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเด็กๆเด็กๆใช่ไหมครับผม
เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กเด็กอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ อ๋อเด็กๆคือเด็กเหลือน้อยไหมคุณแม่เออ
ยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับผม ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับก็ อันนี้คืออะไรครับผม
อ๋อ
กำลังจะแต่งงาน
วัยรุ่น
อ๋อไม่ใช่วัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นยุค 90 ไหมคะคุณแม่ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่าเมื่อเช้ามาถึงกี่โมงคะ
ครับ ได้เลยครับผม เมื่อเช้า มาถึง ไม่เช้าแล้วครับพี่
ไม่เช้าใช่ไหมไม่เช้าแล้ว
<laughs> มาถึงประมาณ4 โมงครับผม
โอ้4 โมงไหน
เครื่องลง 4 โมงครับ
นี่เขามา4 โมงแล้วด้านหน้านี้มาตั้งแต่กี่โมงคะตี 5เลยใช่ไหมคะ
แต่ผมตื่นตั้งแต่7
อ๋อมาพร้อมกันใช่ไหมคะด้านนี้บอกมาเครื่องบินลำเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
โมงแล้วนะครับ ใช่ครับแต่ผมตื่นตั้งแต่7 โมงแล้วนะครับคุณ
โอ้7 โมงเช้าก็ตื่นมาเตรียมตัวเพื่อแฟนคลับเลยนะ
ใช่ครับเป็นคนตื่นเช้าครับ ใช่ครับผมตื่นเต้นนะเพราะว่าจะได้มาอุบลอีกครั้งหนึ่งตื่นเต้นนะครับผม
โอ้ นี่แสดงว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วสิ
ผมมาหลายครั้งแล้วครับผม
มาแล้วครั้งแล้วใช่ไหม
งานแรกๆของผมก็คือที่จังหวัดอุบลนี่แหละไม่รู้ว่าถ้าเกิดชาวอุบลจำได้หรือเปล่าว่าผมเคยแวะผ่านไปผ่านมา
โอ้ จำได้ไหมจำได้ไหม
มี งานแรกๆของผมส่วนใหญ่อยู่ที่นี่หมดเลยครับ
อ๋อ นั่นจำได้
ที่เซ็นทรัลครับผมใช
เซ็นทรัลใช่ไหม่
แล้วก็มีหลายๆที่ครับคือเป็นจังหวัดที่เรามาบ่อยมากไม่ว่าจะ
โอ้
มาลงเครื่องบินที่นี่แล้ว ต่อรถตู้ไปที่โน่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีงานช่องงานแรกเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อ นี่คือ
Power Tree ใช่ไหมครับ
ใช่ด้านหลังบอกใช่นะฮะใช่นี่คือติดตามทุกงานเลยใช่ไหมหลายท่านบอกคุณเจมมาบ่อยอย่างนี้แต่ว่าบางท่านบอกว่าเอ๊ะเพิ่งจะติดตามมาครั้งแรกอยากให้แนะนำหน่อยว่ามาอุบลต้องกินอะไรคะ
ใช่ มาอุบลเหรอครับมาอุบลต้องกิน
กินอะไรคะ
อาหาร อีสานครับผม
ใช่ไหม
ใช่ต้องกินอาหารอีสานครับผม คุณครับ
เดี๋ยวนะอ่ะ
ผมมาบ่อยก็จริงครับ
มาบอกว่าจริงแต่ไม่ใช่คน
แต่ผมก็ไปกินตามที่ทุกคนเขาบอกครับผม
งั้นอยากให้ใครที่บอกว่า
คือมันมีร้านอาหารเยอะมาก
แนะนำแนะนำบ้างเลย
แนะนำหน่อยแนะนำร้านเด็ด
ค่ะ
คนที่นี่ป่ะครับผมที่นี่เปล่า ไม่ต้องกลัวผมก็ได้ครับ
โอ้โห
เป็นคนที่นี่ป่ะครับ ไปกินที่ไหนดีครับอย่าบอกนะว่าบ้านคุณ
กินที่ไหนดีลูก <laughs> อุ้ย
ไปกินที่ไหนดีมันเป็นมุกที่ผมชอบเล่นที่เขาผมเคยโดนครับที่ไหนอร่อย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ไหม
บ้านหนูค่ะ
บ้านหนูค่ะไปกินกับหนูใช่ไหมคะ
ก็เป็นร้านอาหารครับที่ไหนอร่อยดีครับ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเผื่อหลายท่านที่เพิ่งขึ้นเครื่องบินมาใช่ไหมคะ
ที่ไหนครับ ส้มตำ ส้มตำจินดา
ส้มจันจินดาใช่ไหมนะคุณแม่อย่าลืมนะไปแวะทานด้วยนะลักษณะจะไม่ได้ทานข้าวมาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งเลยดีกว่าดีไหม
ใช่ใช่ ครับผม ได้สิครับมีเกมใช่ไหมครับ
สิทธิพิเศษสำหรับพวกนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้พิเศษเหนือใครแล้วนะ ไหนใครที่บอกว่าวันนี้ดูซิมาเป็นคู่คุณพ่อคุณแม่บ้างเอ่ยมาไหมถ้าไม่มีงั้นเป็นคุณแม่กับคุณลูก
เออ
ไม่มีเลยเหรอจริงเหรอ
ขอโทษนะครับ
อันนี้คืออะไรคะคุณแม่คุณลูกงั้นเดี๋ยวเราขอ3คู่ค่ะ
อ่า
ขอ3คู่มา standby ตรงนี้ค่ะ
ครับสามคู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาให้เล่นเกมนะคะให้เล่นเกมเต้นระบำกันนิดหนึ่ง
ปีหน้า พาคุณพ่อมาด้วยนะครับปีหน้า
ใช่วันพ่อนะควรจะมากับคุณพ่อ
อย่าลืมพาคุณพ่อมาด้วยนะ
เมื่อสักครู่แอบได้ยินเขาบอกว่า
ฮะ
คะ มากับเพื่อน
มากับเพื่อนใช่ไหมครับ
อันนี้พิเศษแล้วนะ30อยู่ใน30ท่านไหมเนี่ย ไม่อยู่พลาดเสียใจมากพูดเลยอ่ะเดี๋ยวนะคะ3คู่ของเราเตรียม standby มาเล่นเกมยังค่ะคุณแม่ยังไม่ขึ้นมาค่ะให้ standby ไว้ก่อนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมแจกของรางวัลกันสักนิดหนึ่งไหนใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับคุณเจมมาพันแชร์กันบ้างนั้นจะต้องรู้
ครับ ได้ครับ อ่าฮะ
วันเกิดสินะ ยัง
พี่
โอ้โห
รู้เหรอครับรู้เหรอครับ
รู้เหรอว่าจะถามอะไรเนี่ยรู้ไหมถ้าตอบมาผิดนี่ผิดเลยนะ
วัน วันเกิดวันที่ วันเกิดผมวันที่อะไรใช่ไหมครับ นี่คือคำถามใช่ไหม
วันที่และเดือนดีกว่า
วันที่และเดือนด้วย
ได้โอ้โห
รู้นะ
รู้นะ
จริงนะปีด้วยเปล่าปี
ปีด้วยไหมโอ้โหปีด้วย
ตอบมาครับ
3 กรกฎาคม 2536 โอ้โห
ว้าว
รู้จริงโอเคนะฮะจับมือ
จับมือครับผมถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ
แล้วเขาได้รางวัลอะไรครับ
เดี๋ยวรางวัลเดินมาหาทีมงานนะคะเสื้อดำๆแบบนี้ เอาพี่เจมส์เซลฟี่หน่อยอะไรค่ะและเดี๋ยวใครที่บอกว่านะคะเป็นแฟนคลับอีกบ้างตอนนี้อยากทราบว่าคุณเจมมาเนี่ยมี
เซลฟี่ เซลตรงนี้เลยเหรอครับ
เชื้อสายอะไรบ้างคะ ฮ่องกงอะไรอีก ไทยอะไรอีก
ขอบคุณครับ
ถูกต้องโอเคเดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลด้านหลังเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะถูกไหมคะเอาลืมถามเลยว่าถูกไหมนะอันนี้หนูก็มั่นใจในคำตอบฮ่องกงไทยจีนถูกไหมคะ
ฮ่องกงเลยนะ ฮ่องกงไทยจีน
ไทยจีนถูกไหม
หน้าผมเหมือนเหรอครับหรือว่าไงครับ
คุณพี่บอกว่า
ทำไมไม่บอกว่าผมเป็นแบบอะไรอะเกาหลีเป็นฝรั่งอะไรอย่างนี้บ้างครับ
เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะหมวกหมวกพล็อปมาเต็ม
เนาะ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 เด็กๆเนาะใช่ไหมเด็กๆว่าไหมครับ
ใช่ไหม โอ้โห ว่าไหมอ่ะเดี๋ยวงั้นถ้าเกิดว่าอย่างนี้พร้อมแล้วไหม
เด็กๆไม่พูดอะไรครับดูอย่างเดียวเลยครับ
สามคู่ที่จะให้ขึ้นมาอ่ะสามคู่
ครับ